นี่ลูกสะใภ้กับแม่ย่า เห็นไหมแล้วเนาะโอ้โหดูดูทุกคนแหวนนะ Finger green looky they call this looky color mom
Green.
Yeah the England call looky green เนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
Diane's ill as well.
อ๋อเพื่อนไม่สบาย เพื่อนเพื่อนที่ไม่สบาย ได้ข้อความถึงบอก จะไป where we going today?
Uh, Sutton Bank Visitor Centre.
Sutton Bank แล้วเพื่อนๆนะทำอ่ามันอยู่ตามชนบทจ้ะจอยจะพาไปดูวิวทิวทัศน์ชนบทไม่มีบ้านคนนะ มันจะเป็นแหล่งที่ว่าคนไปเดินไปวิ่ง ไปทำกิจกรรมต่างๆ ถีบจักรยานอะไรประมาณนี้น้อยนี่เนาะไปวิ่งอะไรประมาณเนี้ยก็เคยไป บ่อย
Not wing today.
เออ อยู่ไม่ไปวิ่งคนอื่นไง อืม รู้ว่ารู้ดีมากเลย แล้วก็ มันจะอยู่กับติดกับ White Horse จ้ะทุกคน เราก็จะเดินทางไปเราจะใช้เวลา how long on driving?
Um, about fifty minutes.
fifty
Five zero.
fifty minute ห้าสิบนาทีจ้ะ ใช้เวลาในการเดินทางไปจ้ะทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าลมแรงแรงทุกคนเอ้ยยังกับยังกับหน้าหนาวอะลมแรงแล้วหนาวด้วยนะ ไม่ใช่มันไม่หนาว
Oh, someone's cut that tree down.
เออ ก็ฉันนี่แหละ ตัด ก่อนจะไปก็เติมน้ำมันจ้ะทุกคนเติมน้ำมัน เติมน้ำมันตรงนี้ เพียนดีลงไปเติมจ้ะ ที่อังกฤษนี่คือไม่มีคนมาเติมน้ำมันให้เรานะเพื่อนๆนะไม่มีเด็กปั๊มอะจ้ะคือเราต้องช่วยเหลือตัวเองจ้ะจะล้างรถจะเติมน้ำมัน จะเติมลมรถอะไรประมาณนี้ก็คือเราต้องทำเองหมด เขาจะไม่จ้างเด็กปั๊มจ้ะที่อังกฤษนี่ไม่ไม่เคย คือไม่มีเด็กปั๊มเลยอะจ้ะทุกคนนะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่ก็คือ ไปถึงนี่บอกเขาว่าจะเอาเท่าไหร่เนาะยื่นเงินให้เขาอย่างเงี้ย ก็จะมีเด็กปั๊มอยู่ที่นี่ เขาจะไม่มีเด็กปั๊มจ้ะนะเขาส่วนใหญ่ก็นี่แหละทำกันเองอะจ้ะเติมเอง จ่ายไปจ่ายเงินเองอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคน ก็จะแตกต่างแต่ละประเทศมันก็แตกต่างกันเลยจ้ะธรรมดาไม่เหมือนกันหรอก อากาศก็อย่างที่บอกเพื่อนๆลมแรง ถ้าไม่มีลมนี่มันจะอุ่นสักหน่อย มันหนาวเพราะลมจ้ะ แล้ววันนี้อากาศที่ที่อังกฤษสิบสี่องศาจ้ะนะ ตอนเย็นก็จะลดลง อากาศก็จะต่ำลงกว่ากว่าตอนกลางวันนะเพื่อนๆทำท่ามองเดินมานี่คิด คิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยฮะ อันดี้ฮะ you think you James Bond เนี่ย
I am.
<laughs> I am James Bond อันดี้เอ้ย
Joy.
โอ้ยไป Are you ready? พร้อมหรือยัง
Ready to rock and roll, baby.
โอเค love.
ถนนโล่งอยู่จ้ะช่วงเช้าเช้า nine o'clock now แล้วเนี่ยอันดิ
Exactly nine o'clock.
เก้าโมงเช้าจ้ะทุกคน จอยก็จะถ่ายวิวถนนหนทางตามชนบทไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูช่วงหน้าร้อนเนาะว่ามันแตกต่างจากช่วงหน้าหนาวยังไง เพราะว่าช่วงหน้าหน้าหนาวกับหน้าร้อนมันแตกต่างกันจ้ะเพราะว่าหน้าร้อนจะมีใบไม้เขียวชอุ่ม ส่วนช่วงหน้าหนาวก็จะเหลือแต่กิ่งไม้จ้ะเหมือนต้นไม้ตายแล้วอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคน เราก็จะรับชมไปพร้อมๆกันจ้าทุกคน เหมือนฝนจะตกเลยข้างอู้เดินไปข้างหน้านะ มืดฟ้ามัวดินอย่างนี้แหละ ตลอด Oh, this village
Bagby.
Bagby. I like the garden. Got a lot of things they putting on. เงียบสงบจ้ะ ชนบท ถ่ายให้ดู
Greyhound.
อืมอันนี้ก็ผูกปลา
Food.
In three hundred yards, turn left onto Moor Lane.
ลมแรงมากเลยทุกคน
I bet these are going to race.
You think so?
Yeah.
นี่จ้ะ Village Countryside. ตอนนี้ก็จะขึ้น เขาเรียกว่าไอ้นี่ เนินจ้ะนะ แต่ว่ามันมีรถไถ ค่อยๆขับขึ้นข้างบนเนินเพื่อนๆรถก็จะโอ้โหยาวเลยทีนี้ค่อยๆไต่ขึ้นเขาอันทีนี้เหมือนรถติดเลย <laughs> อันนี้นะ
I can't believe there's a traffic jam going up Sutton Bank.
Oh yeah, because the
Dear me.
the tractor
Is it a tractor, is it?
up there, yeah. อ๋อใส่ก็ปิดไปกันเอ
Motorbikes.
อ
There's two more coming. I'll move over a bit.
เออมอเตอร์ไซค์มาอย่างพี่เอ็นที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์มาจ้ะอืมไปค่อยๆไต่ไป รถไถเขาช้าเพื่อนๆ ขึ้นเนินอย่างเงี้ยแหละ มอไซค์ หลบให้มอไซค์ เออ ไปเพื่อน เออก็จะนั่น ก็จะขึ้นเนินมาได้นี่ก็ใช่ย่อยโน้นยาวเหยียดอยู่ในรถรถน่ะ ยังกับว่า รถติดอ่ะเหมือนกับว่าปากช่องไปทางแถบอีสานน่ะ นั่นดิ อุ้ยมาถึงกันแล้วทุกคน จอดรถแล้วก็ไปจ่ายค่าจอดรถจ้ะ จ่ายค่าจอดรถ คนเขาก็ มาวิ่งกันเยอะ วิ่งแบบมาราธอนนะจ๊ะนะวิ่งมาราธอนพี่แอนดี้ก็มาคุมมาช่วยกัน ไอ้นี่เขาขาดคนช่วยแบบว่า ช่วยคุมงานนะเพื่อนๆคอย แจก ใบไอ้นู่นไอ้ใบไอ้นี่ check number หรือ ตรวจว่าคนวิ่งถึงไหนอะไรประมาณนี้จ้ะงวดนี้พี่พี่แอนดี้ไม่ได้วิ่งนะแต่ว่าแค่มาไอ้นี่จ้ะมาช่วยงานเขาให้มาช่วย ที่มาช่วยทีนี้ เขาก็จะ ตัดเงินที่แบบว่าถ้าพี่แอนดี้จะซื้อ บัตรเพื่อจะเข้าในการวิ่ง ก็จะได้บัตรฟรีเพื่อนๆเหมือนว่าถ้าพี่แอนดี้มาช่วยเขาสี่ห้ารอบเงี้ย คือถ้าพี่แอนดี้อยากจะวิ่งมาราธอนก็ไม่ต้องไปจ่ายเงิน เพราะว่าแพงนะร้อยกว่าปอนด์เพื่อนๆจะจะมาวิ่งมาราธอนนี่ไม่ใช่วิ่งฟรีนะต้องเสียเงินจ้ะ Stotton Bank National Park เพื่อนๆ กิจกรรมเยอะแยะมากมาย ไปสิ บอกมากับฉันไหมเหรอ Saw people see
It's not open.
People sick in there.
They might work there.
Have children in there and they
Oh,
go have a look. นี่เปิดแล้วเถียงอยู่พี่แอนดี้นี่เป็นคนขี้เถียงมาก บอกว่าเปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่เชื่อจอยไงก็นั่งกินอยู่นะ
I've ordered a bacon sandwich.
Pardon?
I've ordered a bacon sandwich.
You order?
Yeah, did you want one?
No, thank you. Which one one my
They're both same.
Both same, yeah, thank you.
Just go get wait for me sauna.
Okay. กาแฟจ้ะ อันนี้มันหกอะไม่เอาอันหก เอาวันนี้ You have น้ำตาล
Pardon?
Are you have sugar?
No?
วันที่กัน
No sugar in any of them. Both same. You're red hot though.
ร้อนมันร้อนนั่นดิ อู้หนาวเนาะ
Mm.
หนาวมากเลย ย่ามารับจอยด้วยจ้ะทุกคน นัดกับย่ามา ย่ากำลังมา นี่ขับรถผ่านจอยอยู่ ย่าไปรับที่ตรงที่เขาวิ่งกันทุกคนนะฝนมันเริ่มตกเงี้ย ก็เลยแบบว่าที่แรกนัดย่าให้ย่าขึ้นไปเดินกับพวกจอยที่ย่าเขามีธุระย่าเขาบอกเลยไปรับจอย แล้วก็จะพา กันไปธุระย่าจะไปธุระจะไปซื้อไอ้อะไรเกี่ยวกับไอ้ทำความอุ่นภายในบ้านนะจ๊ะทุกคนแล้วก็นั่นแหละจะไปซื้อแถวยอร์กนู่นน่ะนะไปกับเพื่อนเพื่อนเขาอีกคนนึงชื่อบาเกตเออนะ คุณยายคนนั้นเขาก็จะไปด้วย แล้วก็ย่าก็อาจจะเตลิดไปส่งจอยนะเตลิดไปส่งจอยที่นู่นเลยที่ที่บ้านนะจ๊ะ ตอนนี้จอยก็จะแวะมาหาดื่มชากาแฟกับย่า กาแฟนี่ก็มีแล้วนะเพื่อนๆนี่นี่ แต่ว่าจะพาย่ามาดื่มไงนานๆเห็นท่านสักทีก็เลยจะพาย่ามาดื่มกาแฟ ที่เมือง Helmsley นะเพื่อนๆนะ Helmsley ถ้าแดดออกดีๆนี่ถ่ายรูปจะสวยมาก อันนี้มันมันเหมือนฝนจะตก อืมเหมือนฝนจะตกย่ามาละ คุณย่า It's okay, yeah.
All right.
Look, what is it? Not see for long time. Mom สวัสดีค่ะ
Oh, <laughs> seventy car. Hi.
<laughs> Yeah, long long hair now แล้ว Mom, you got long hair now.
I know. Let me put it up.
นี่เมือง
Yeah, maybe it's just been raining a long time.
เฮมซี yeah. คนดอกไม้สวยๆเนี่ยเขาปลูกอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน สวยมาก คุณย่ากำลังอ่านข้อความ จอยว่ามันสวยดีดูดิ จอยอยากจะให้ดอกไม้จอยเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นเพื่อนๆ Look nice ด้วยนะ Mom that one
Yeah.
ย่าไปเป็นนางแบบให้แล้วนะ ดอกกุหลาบเพื่อนๆย่าไปดูดอกกุหลาบ ดูเสื้อผ้าด้วย nice dress เสียงบอก Look nice ด้วยเนี่ย Mom, it's a dress, yeah.
Nice. I like that, yeah.
Yes, very nice.
Got the same.
uh, oh yeah, no, I think this one is nice on you, very elegant.
Yeah.
Mm, look, look, the date now. Flower.
Looks nice with just all white.
This one is nice. This one nice on for you. I like it.
Yeah.
You not like it?
Um,
Not.
if it was longer, I, I don't like the length.
<laughs> Yeah. Sweet shop.
Yeah.
อืม นี่ ลูกสะใภ้กับแม่ย่า
<laughs>
เห็นไหมแล้วเนาะโอ้โหดูดูทุกคนแหวนนะ Finger green looky, they call this lucky color, Mom.
Lucky green.
Yeah, the England call lucky green, yeah.
Yeah.
Look like nice
Yeah.
garden นั่น this one
Shop.
ชอบ
Somebody got it.
Somebody shop ยาบอก นี่จ้ะ เมืองเฮมสลีย์ Mom เฮมสลีย์
Helmsley, yeah.
ฮามซี
Helmsley.
ฮามซีอืมเรียกยากมาก จอยมาทีไรเอ้ยมันเคยเรียกถูกสักทีทุกคน หนุนน้ำ
Called this called Castlegate.
คัส Castle Gate
Castlegate.
โอเค
For you know the castle up there.
Yeah, Castle Gate อ่ารู้ละ
Water looks cold.
I not think so, but can we go swim?
<laughs> No.
<laughs> No สิว่าย่าบอก no เพื่อนๆจอยก็มาเยี่ยมย่าด้วย ถือโอกาสมา
How,
เด
how's Andy? Is he okay? Yeah,
He fine.
yeah,
Yeah, he fine. He been busy cleaning.
yeah.
Yesterday I think he go to work also a little bit.
Well, when it's fine, you have to go, yeah.
Yeah.
That's probably why that man's working today.
Yeah, but Andy he not do on Sunday because people not like he to do on Sunday.
No, no.
ย่าถามว่าแอนดี้เป็นยังไงมั่งอย่างเงี้ยอุ้ยมุมนี้สวยทุกคน ย่าถามว่า allotment เป็นยังไง ปีนี้ ไม่ไม่ค่อยดี สวนจอยนะ สวยมากเลยตรงเนี้ยโอ้
Really?
<laughs> Windy สวยนะทุกคนมุมนี้
Supposed to be summer.
ฝนจะตกแล้วเพื่อนๆปะลมโอ้ยลมมาละเริ่มลมเริ่มแรง สวยนะด้านเนี้ยจอยชอบเนี่ย งามดีทุกคนไปสวยดี ธรรมชาติเพื่อนๆนี่จ้ะทุกคนย่าจอยก็คุยกับเพื่อนแกอยู่ จอยก็เดินถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดู เมืองนี้ร้านขายเสื้อผ้า โอ้ยลมไหมลมแรงโซ่เลย
If you don't mind. You can drive my car if you want.
พอทุกคนย่าคุยกับเพื่อนแก อยู่
Maybe you can drive my car, yes. <laughs> But <clears throat> yeah, <clears throat> we'll decide. Yeah. All right, Margaret.
ดูทุกคน
She does
อันนี้โบสถ์จ้ะ ที่เมืองเฮเฮมเซ
you in the church.
ทุกคน ดอกกุหลาบ มันก็จะมีผสมกัน Why they have uh, the color uh, making mom?
I know, it's beautiful, isn't it?
Yeah, look. Uh,
Different colours on the same.
yes, it's a mix.
Yeah.
นู่น castle เพื่อนๆ castle อันนี้ก็ร้านที่เรามานั่งดื่ม We can go in there in a minute. We go in there, take some photo a little bit first. Yeah, mom.
Yeah.
I have a lot in my allotment.
Oh yeah, the the spread, don't they? I had a lot of them at home, didn't I?
Yeah. It's nice. อันนี้ที่นั่งกินกาแฟเพื่อนๆนี่อันนี้ castle แล้วข้างในนู้นจะเป็น walled garden แต่เสียค่าเข้า walled garden quite expensive.
I think this is new now.
There is a new, I think uh, belong to this one, mom.
Yes, that one.
Yeah. ว้าอะไรนะ flower มาถึงก็พูดไว้แต่ของเขานี่เพื่อนๆ
Nice.
It's nice.
Right.
Oh yeah. สวยนะทุกคน นู้นเหรอ castle จอยกับคุณย่าก็พากันแวะดื่มชาร้อนแล้วก็คาปูชิโน่จากทุกคนข้างนอกมันหนาวหนาว ก็เลยพาคุณย่ามาแวะดื่มชากาแฟก็ว่ากันไปนะทุกคนเนาะเนี่ยจ้ะนานๆที่จะได้เจอกับท่านจ้ะเพราะว่าคุณย่าก็ไปเที่ยวนอกประเทศบ่อยเนาะอย่างที่จอยเคยพูดไปหลายๆคลิปไปจ้ะทุกคน โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะทุกคน